ครับพร้อมครับ3 2 1ครับ
ครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังที่เคารพครับณขณะนี้เราเปิดหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะครับ เป็นเวลาชั่วโมงเศษ มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วประมาณหน่วยนี้ 20% ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยพร้อมเพรียงกัน ไม่เกินเวลา 17 นาฬิกา ณ ขณะนี้การเลือกตั้งของจังหวัดตรังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีเรื่องร้องเรียนใดๆการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ หน่วยเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งพนักงานสอบสวน ที่ปรากฏ เบื้องหน้าในวันนี้ก็ทำหน้าที่ด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ. สมาชิกอบจ. เราจะมีบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับบัตร ใบแรกคือบัตรเลือกนายกอบจ. ใบที่2คือบัตรเลือกสมาชิกอบจ. เพราะฉะนั้น เมื่อท่านเข้าหน่วยเลือกตั้ง ก็ไปตรวจรายชื่อที่หน่วยเลือกตั้งแล้วก็ไปแสดงตน ต่อ กปน. แล้วหลังจากนั้นกปน.ก็จะแจกบัตรเลือกตั้งให้ท่านนะครับ2ใบ ท่านก็ไปใช้สิทธิ์ ไปเข้าคูหากากบาท แล้วก็นำบัตรเลือกตั้งทั้ง2ใบมาหย่อนในหีบบัตรเลือกตั้ง หีบใบหนึ่งก็จะเป็นที่บรรจุ หีบของเลือกตั้งนายกอบจ. อีกใบหนึ่งก็เป็นหีบของ สมาชิกอบจ. เราหลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วเราจะปิดหีบแล้วก็ จะนับคะแนนณหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็ซึ่งคาดว่ากกต.สามารถที่จะ ทราบผลการเลือกตั้งไม่เกินเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งยังมีเวลาเหลือครับวันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับขอให้ เดินทางมาใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อให้นายกอบจ.ไปทำหน้าที่แทนท่านในการทำ สาธารณประโยชน์แล้วก็ ให้สมาชิกสภาอบจ.ไปกำหนดงบประมาณเพื่อมาพัฒนาท้องถิ่นในท้องถิ่นของจังหวัดตรังครับ